ในวิดีโอนี้ผมได้ใช้เมนูแอดมินเพื่อทำให้ผมมีทรัพยากรไม่จำกัดใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า แถมผมยังได้ทำฐานที่อลังการขึ้นมา หนึ่ง ฐานด้วย การใช้เมนูแอดมินของผมจะเป็นยังไงก่อนไปรับชม ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับ ใกล้จะ สองหมื่นห้าพัน sub แล้ว เย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่าลึกนั่นเองนะครับทุกคน และอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้ทางด้านของคำสั่งแอดมินเพื่อทำให้ผมมีทรัพยากรอย่างไม่จำกัดนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งเป้าหมายวันนี้ของผมก็คือจะช่วยเด็กทั้ง สี่ คนในป้ายนั้นนะครับทุกคน แล้วก็จะพยายามทำในส่วนของฐานของเราให้ใหญ่แล้วก็มั่นคงที่สุดนั่นเองนะครับทุกคน แต่อย่างแรกเลยผมจะทำยังไงกับกองไฟนี้ดี โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มในส่วนของการตัดต้นไม้มาใส่กับกองไฟก่อน เอ้ยเดี๋ยวเราจะตัดต้นไม้ทำไมกันนะทุกคน ในเมื่อเราสามารถทำอย่างนี้ได้ เพราะว่าเรามีในส่วนของ เอ๊ะ อ้าว อ้าวล็อกเฉยเลย อ้าว อ้าว ผิดอันทุกคน ผมหมายถึงในส่วนของเจ้า oil drill นั่นเองนะครับทุกคน ที่จะทำให้เราได้ในส่วนของที่ขุดน้ำมันนั่นเองนะครับทุกคน นี่อ่าเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้มาใส่ไฟกันนิดนึงทุกคน เหมือนจะต้องตัดต้นไม้แหละ คือตอนแรกผมกะจะไม่ตัดนะทุกคน แต่เหมือนจะต้องตัดแล้วแหละ อืม มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ มันก็ต้องตัดอะทำอะไรไม่ได้อะอืมสุดท้ายก็ต้องกลับมาวนลูปใช้ชีวิตแบบเดิมนะทุกคน ทั้งนั้นเดี๋ยวเรารีบตัดต้นไม้กันก่อนนะครับทุกคน ขอตัดต้นไม้ก่อนสักแป๊บหนึ่งอย่างน้อยให้กองไฟมีไฟใช้นิดหน่อยนะทุกคน โอเค โอเค ตอนนี้ก็เลเวลสองแล้วนะทุกคน แล้วก็เราจะทำการ craft อย่างอื่นขึ้นมาด้วยนะทุกคน เราควรจะ craft อะไรก่อนดี อ่า map ทุกคนขาดไม่ได้นะ แล้วก็เป็นในส่วนของเวลาแล้วก็เข็มทิศนั่นเองนะทุกคน ผมขออนุญาตวาง map ไว้แถวๆนี้ละกันนะครับทุกคนนี่นะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวดูเวลานะทุกคน ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเข็มทิศนะทุกคน ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะทุกคนเพื่อเพิ่มระเบียบนิดหน่อย อ่า นี่เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง craft ของอีกเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับ ต่อมาในส่วนของอาหารนะทุกคน ผมก็จะ craft ทั้งหมดเลยนะทุกคน ยี่สิบ ฟาร์ม craft ให้หมดไปเลยนะทุกคน เพราะว่ายังไงเราก็เหลือๆอยู่แล้วนะทุกคน อย่างที่บอกเลยว่าเราเนี่ยมีทรัพยากรอย่างไม่จำกัดนั่นเองนะทุกคน ก็กลางคืนแล้วนะเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมขอวางพวกฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน โอ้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 กวางเกิดทุกคน กวางเกิดข้างๆเลยนะครับ แต่เหมือนมันจะไม่ทำอะไรนะวันแรกๆใช่ไหม เจ้าทำอะไรหรือเปล่า ไม่ทำนะทุกคน กวางมันวิ่งหนีไปแล้วดูสิ วิ่งหนีไปนู่นแล้ว ฟิว ดีมากนะทุกคนช่วงเวลาที่กวางไม่ทำอะไรเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะทุกคนที่เราจะหาไม้มาใส่ฟืนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฟืนผมใกล้จะหมดละอีกนิดหนึ่งโอ้ยนี่ทุกคนผมได้มาแล้วนะครับในส่วนของเจ้าที่ขุดน้ำมันนั่นเองนะทุกคนนี่นะปึ้งผมได้มาเป็นเจ้าถังน้ำมันนะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันกลิ้งไปนู่นเนี่ยโอ้โหเกือบไม่เห็นนะทุกคนถ้าไม่เห็นนี่แย่เลยสงสัยต้องไปตัดไม้อีกยาวเลยนะครับโอเคดูกันต่อมาว่าเราจะ craft อะไรกันนะครับทุกคนแน่นอนว่าเราจะต้อง craft ในส่วนของที่ทำอาหารนะครับทุกคนเพราะว่าเรามีอันนี้แล้วนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะเรามีเอ่อเจ้าที่สวนแล้วนะทุกคนต่อมาเราต้อง craft ที่ทำอาหารนะครับแล้วก็ที่ทำอาหารแล้วก็มีอะไรอีกที่ทำอาหารเสร็จแล้วก็ต้องมีตู้เย็นนะครับทุกคนนี่แล้วก็ชั้นเก็บของนะทุกคนผมจะ craft มาให้หมดเลยนะเพราะว่าไหนๆยังไงก็ craft ได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะทุกคนดูซิมีอะไรอีกนะที่เราจะ craft อ่าที่ทำกระสุนนะทุกคนแต่เรายังไม่มีปืนนะโอเคแต่ไม่เป็นไร craft มาก่อนนะทุกคนยังไงก็ได้ใช้อยู่ดีนะครับเพราะว่ายังไงทรัพยากรของเราก็ไม่หมดอยู่ดีนะครับทุกคนผมจะขอวางตู้เย็นไว้ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ตามด้วยชั้นวางของไว้ข้างๆกันเลยนะครับประมาณตรงนี้เลยนี่ไอ้ตู้เย็นมันลอยเอ๊ะทุกคนทำไมตู้เย็นมันลอยวะงงโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนต่อมาจะเป็นในส่วนของเอ่อที่ซื้อปืนนะครับทุกคนเออที่ซื้อกระสุนนะครับทุกคนผมก็จะวางไว้ตรงนี้ละกันนะข้างหลังแผนที่นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็กำลังจะผ่านพ้นไปเออผมนึกออกแล้วของที่ช่วยข้ามวันให้เรานั่นเองนะทุกคนก็คือในส่วนของเตียงทั้งหมดนั่นเองนะทุกคนผมจะคราฟทุกเตียงเลยนะเพราะว่ายังไงก็ตามผมมีทรัพยากรไม่จำกัดอยู่แล้วนะทุกคนผมก็จะวางไว้ตรงนี้เลยหน้ากองไฟนะทุกคนนี่เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เรามี four bed นะครับทุกคนหรือว่าเตียงสี่อันนั่นเองนะครับทุกคน we can go bed four bed นี่เป็นไงทุกคนไร้สาระชิบหายโอเคผมต้องการกระต่ายนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมเป็นอาชีพ assassin ผมจะชุกชอกไปเลยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ในส่วนของเท้ากระต่ายมานะครับผมหิวมากเลยตอนนี้ขอหาของกินแป๊บหนึ่งเอาไปไหนละมาแล้วนะครับทุกคน bunny food นะครับทุกคนเท้าน้องกระต่ายนั่นเองนะครับผมจะเอาไปแลกเลยแล้วกันนี่ good sack ทุกคนผมก็จะใช้ไปเลยต่อไปเป็นหมาป่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอแลกถึงหมาป่าแล้วก็ส่วนหมาป่าอัลฟาก็ไว้ค่อยแลกอีกทีหนึ่งหลังจากที่น้องมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนจะชะชะโอ้โหไม่ได้แฮะแต่ได้เนื้อก็ยังดีนะครับทุกคนโอเคชะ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 อุ้ยเอาได้พอดีเลยนะครับทุกคนนึกว่าตัวเองจะไปก่อนซะแล้วนะครับคือมีแววที่ตัวเองจะไปมาก เฮ้ยเออผมรู้ตรงนี้เอ้ากลางคืนจะมาแล้วเหลือประมาณสิบแปดวินะครับทุกคนยังไม่ไปยังไม่ไปนี่เอาไปเลยนี่ผมได้ giant sack มาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้มีที่เก็บทั้งหมดยี่สิบห้าอันนั่นเองนะครับทุกคนเอาผมเผลอไปกดกินเฉยเลยโอเคเดี๋ยวขอทำอาหารก่อนนะทุกคนตอนนี้ผมหิวมากเลยนะคือผมว่าวันเราเนี่ยจะทำฐานจาก Lightning Rod ดีไหมทุกคนคือเราทำฐานจากสายล่อฟ้าดีไหมทุกคนน่าจะเท่ไหมคือเราล้อมฐานตัวเองด้วยสายล่อฟ้าน่าจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปช่วยเหลือในส่วนของเจ้าเด็กคนแรกก่อนเลยนะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าตัวเองค่อนข้างจะพร้อมนะทุกคนถึงแม้จะมีแค่คู่ไหนก็ตามนะครับโอเคระหว่างคืนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตทำอาหารไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนเราจะต้องตุนอาหารไว้นะครับทุกคนเพราะว่าใน อี วิดีโอนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะวิ่งเยอะอย่างแน่นอนเลยนะทุกคนเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องไวโอมาแล้วทุกคนไปแล้วทางงานผมกลับขออนุญาตกลับก่อนนะครับทุกคนตอนนี้คือเราไม่ต้องตัดไม้เลยนะครับทุกคนเรียกง่ายๆว่าเรารักโลกมากเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าเรามีในส่วนของถังน้ำมันที่ไม่รู้เขากลิ้งไปไหนนะครับทุกคนไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่รู้มันหายไปไหนนะแต่ขอดูแป๊บนึงหรือว่าจริงๆมันกลิ้งมาแถวนี้แต่ผมมองไม่เห็นหรืออาจจะต้องเช้าอาจจะต้องไปหาอีกทีนึงนะครับทุกคนมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าคือมันกลิ้งไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนใครรู้บอกผมหน่อยนะเดี๋ยวผมตอนแรกอย่างแรกเลยนะทุกคนผมอยากจะได้ในส่วนของกองไฟห้าก่อนนะทุกคนเพื่อกำหนดเขตตรงนี้นั่นเองนะทุกคนหรือว่าเขตตรงฐานเรานั่นเองนะครับจากนั้นเราก็จะได้ทำในส่วนของฐานอย่างถูกต้องนะครับทุกคนว่าฐานเราเนี่ยควรจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวอย่างแรกเลยผมจะขอหาของฟืนมาเติมในส่วนของกองไฟก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปช่วยเด็กนั่นเองนะครับแต่ขอเดี๋ยวหากองไฟห้าก่อนนะครับดอนกลับมาแล้วจ้าบ้านฉันกลับมาใส่กองไฟแล้วปุ๊บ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 เอ๊ะหมาเหรอ คู่ในคู่ในคู่ในเรียบร้อยนะครับทุกคนเออเปิดถังได้อะไรอุ้ยได้เลเซอร์นะครับทุกคนเป็นของเจ้าไซบอร์กนั่นเองนะครับทุกคนโอเคดีมากเลยนะตรงนี้เดี๋ยวขอหาฟืนไปเติมก่อนนะครับทุกคนคืออยากได้กองกองไฟห้าไวๆจังเลยแต่ถังน้ำมันมันไม่ยอมออกให้ผมนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงอุ้ยเจอถังน้ำมันอุ้ยแจ่มอย่างนี้ก็กองไฟห้าเลยดิมาแล้วทุกคนขออนุญาตกลับตอนนี้เหมือนผมจะกองไฟห้าได้แล้วนะครับทุกคนด้วยถังน้ำมันหนึ่งถังแล้วก็ถังน้ำมันเล็กอีกหนึ่งถังนั่นเองนะครับทุกคนถังใหญ่หนึ่งถังเล็กหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะกองไฟห้าได้แล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดผมใส่ไปประมาณครั้งสองครั้งก็ได้ประมาณหกสิบนะครับทุกคนนี่นะก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่เลยนะทุกคนคิดว่ากองไฟห้าน่าจะมาแล้วแหละโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนกองไฟห้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันที่สิบสามของเรานั่นเองนะครับทุกคนวันผ่านไปไวมากเลยก็แน่นอนก็ดูเตียงดิทุกคนวางกระจายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะรอเป็นวันที่เช้าวันที่สิบสี่แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมขอไปตามหาในส่วนของเจ้าหมาป่าอัลฟาแถวๆนี้ก่อนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้กองไฟมีอยู่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมก็จะใส่ไปเลยนะครับเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขอทำอาหารไว้หน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าอาหารน่าจะไม่พอนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เราจะเริ่มผจญภัยกันเลยนะครับทุกคนและตอนนี้ก็วันเช้าวันที่สิบสี่แล้วนะทุกคนอาหารสำรองของเราก็เต็มตู้แล้วนะครับพร้อมกับที่ตัวผมอีกประมาณสองอันนะครับเราก็จะไปเริ่มตามหาเจ้าเด็กน้อยตัวแรกกันเลยนะครับที่มีชื่อว่าไดโนคิดนะครับทุกคนก็ไปทางทิศ ดับเบิลยู นะครับทุกคนแบบว่าเยื้องไปหน่อยๆนะครับระหว่างนี้เราก็จะหาพวกอาวงอาวุธใหม่ๆไปด้วยนะครับทุกคนซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรให้ผมเก็บหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมมีในส่วนของ revolver กับ sniper เอ้ยกับไรเฟิลก็พอแล้วนะทุกคนสำหรับผมนะตอนนี้นะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับทุกคนหน้าปากถ้ำนะเราก็จะขอ อุ้มสวยอ๊บสวยพี่สวยอึ๊บโอ้ฟ้าผ่าเออสวยพี่สวยนี่นะครับทุกคนดูไว้นะครับคนแบบใดนะครับทุกคนยืนอยู่เฉยก็ฟ้าผ่านะครับโอเคผมจะใช้คาตานะนะครับทุกคนน้องเหลือหน่อยเดียวช่าสวยนะครับทุกคนเด็กคนแรกของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เวลาเหลือค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนไม่แน่ผมอาจจะไปช่วยเด็กอีกคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างแรกเราขอกลับไปที่แคมป์ของเราก่อนนั่นเองนะครับทุกคนได้อะไรโอ้เลเซอร์อีกแล้วมานี่ซิเจ้าเด็กน้อยโอ้ เดี๋ยวเราแว้นกลับแคมป์กันก่อนนะครับทุกคนขออนุญาตวิ่งแว้นกลับแคมป์ไปเลยนะครับซึ่งถ้าระหว่างทางเจอแบบว่าหีบกล่องสมบัติอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดไปด้วยนะครับทุกคนแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมก็เอออะไรอ่ะลืมดูอีกแล้วคือผมโดนในต้นไม้อย่างเงี้ยประจำเลยนะทุกคนกับหลุมข้างล่างแต่หลังๆไอ้หลุมข้างล่างเนี่ยผมหลบได้แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าชอบโดนในส่วนของต้นไม้แขวนนะครับทุกคนโอเคอย่างก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับทุกคนคือตอนนี้อาวุธเราก็โอเคแล้วนะครับทุกคนผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาเพิ่มแล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าได้ในส่วนของเจ้ากล็อกนะครับทุกคนก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับก็ใส่ไฟไปเลยนะครับทุกคนผมคิดว่าอีกหนึ่งคืนน่าจะได้นะครับทุกคนเอ้ยอีกหนึ่งคนน่าจะได้นะอาจจะอยู่ไม่ไกลมากเจ้าปลาหมึกนั่นเองนะครับทุกคนเด็กปลาหมึกก็เดี๋ยวเราทำอาหารรอเหมือนเดิมนะครับทุกคนอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยยองนะครับทุกคนโอ้กวางกวางแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนกวางเต้นบีบอยเหรอจุกกระจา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 หายไปแล้ว <laughs> คือกวางเต้นบีบอยเหรอทุกคนเมื่อกี้นี้ผมเห็นผมเห็นเหมือนกวางเต้นบีบอยเลยผมตาฝาดปะโอเคตอนนี้ก็เช้าวันที่สิบเก้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวบวกไปอีกหกวันน่าจะเป็นประมาณวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะทุกคนทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไปในตัวผมไหมครับอืมติ๊กตอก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 นั่นก็คือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับทุกคนเราจะใช้ปืนธรรมดาไปทำไมในเมื่อเรามีเมนูแอดมินนั่นเองนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมจะขอใช้สูตรโกงในส่วนของเจ้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นิดหน่อยนะทุกคนเพื่อง่ายต่อการเล่นนะครับทุกคนเอาแบบว่าจะได้ง่ายๆนะครับทุกคนผมขี้เกียจเหมือนแบบขี้เกียจจะไปหาแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาในส่วนของเจ้าน้องปลาหมึกกันนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปหาเนี่ยเราจะต้องมีส่วนของกระสุนก่อนนั่นเองนะครับทุกคนแล้วเราจะแคร์อะไรนะครับทุกคนในเมื่อเรามีไม่จำกัดนะครับทุกคนทรัพยากรเพราะฉะนั้นผมจะขอกดรัวๆเลยนะครับทุกคนโอ้ทุกคนดูนี่สิตอนนี้ผมมีกระสุนสำรองมากถึงสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนัดเลยนะครับทุกคนรับรองว่าอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่พวกแบบพวกชนเผ่าหรือว่าพวกหมาป่าพวกหมีอะไรเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือผมต่อให้เป็นกวางเลยก็ยังสู้ผมไม่ไหวนะครับทุกคนตอนนี้คือผมเนี่ยโหดมากนะทุกคนแบบเต็มระบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอไปช่วยในส่วนของเจ้าปลาหมึกเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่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 ใครขวางทางไม่ได้นะครับทุกคนอย่านะครับทุกคนอย่าขวางทางคนมี เอ็ม สี่ นะครับทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมไม่ตลกกับคุณนะครับนี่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 พอเมนูแอดมินอยู่ในมือผมปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มกลายเป็นอันธพาลนะครับทุกคนผมเริ่มรู้สึกแปลกๆนะครับทุกคนโอเคนี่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 ผมจัดการทุกคนเลยนะครับใครขวางผมจัดการหมดนะครับตอนนี้นี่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 มาเลยมาเลยมาเลยนี่นะครับอืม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 มาแล้วลูกพ่อมาช่วยแล้วเอ๊บเอ๊บเอ๊บอืมมาแล้วนะครับทุกคนมานี่ไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องแกเองไอ้เจ้าเด็กปลาหมึกโอเคถึงฐานแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ช่วยเด็กมาได้ทั้งหมดประมาณสองคนแล้วนะครับทุกคนส่วนสองคนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยทีหลังนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทำในส่วนของฐานของเราก่อนนั่นเองนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปเลยเราจะทำฐานของเราด้วยเจ้า Lightning Rod นะครับทุกคนหรือว่าสายฟ้านั่นเองนะครับผมก็จะเริ่มทำด้วยการใช้ Lightning Rod เลยนะครับทุกคนก็มาเลยนะครับทุกคนนี่ตึ๊บตึ๊บผมจะเริ่มจากการเอา Lightning Rod หรือว่าสายล่อฟ้านะครับทุกคนวางรอบๆบ้านของเราเลยนะครับทุกคนอย่างนี้นะนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับฐานที่ล้อมไปด้วยรั้วสายล่อฟ้าของเรานั่นเองนะครับทุกคนว่าแต่เราจะออกทางไหนวะเนี่ยโอเค นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือผมได้ทำการทุบในส่วนของข้างหน้ากับข้างหลังออกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเติมในส่วนของเจ้ากำแพงอีกสักชั้นหนึ่งนะครับทุกคนมาเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มเติมกำแพงกันหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันขาดเจ้ากำแพงไปนั่นเองนะครับแบบว่าเราควรจะทำให้มันแน่นหนากว่านี้นิดนึงนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรา craft wall กันไปเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำกำแพงล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดของฐานเรานั่นเองนะครับติดไหมเนี่ยปึ๊บเอาโอเคนี่อย่างนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขอทำจนกว่ามันจะรอบเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับทุกคนอาจที่นานนิดนึงอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็ตัดไปอีกทีตอนที่ผมทำกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้ยทำไมมันไม่ตรงกันวะนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำในส่วนของกำแพงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพร้อมด้วยทางเข้าทางออกนะครับทางเข้ามันก็อาจจะดูแบบเล็กๆน้อยๆหน่อยนึงนะครับทุกคนอาจจะดูแคบๆหน่อยแต่ว่ายังไงเราก็เข้าออกคนเดียวอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ได้เข้าออกหลายคนนะหน้าตาฐานของเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมองไกลๆแล้วมันเหมือนลูกกระตาเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะตกแต่งฐานของเรานิดหนึ่งนะครับทุกคนอย่างแรกเลยก่อนที่เราจะตกแต่งฐานของเราเราจะต้องไปช่วยในส่วนของเจ้าเด็กสองคนที่เหลือก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปช่วยอ้าวหมุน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 ติ้วหมุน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 ติ้วเดี๋ยวคืนนี้นะทุกคนผมจะเตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการไปช่วยเด็กสองคนสุดท้ายนั่นเองนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งฐานเราก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนั่นเองนะครับทุกคนโอเคแล้วและเช้าวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนเราจะไปเริ่มช่วยเด็กสองคนที่เหลือกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับอาหารพร้อมกระสุนพร้อมนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราจะเริ่มไปช่วยเหลือในส่วนของเด็กที่เหลือสองคนสุดท้ายกันนะครับทุกคนแล้วเราก็จะมาตกแล้วเราก็จะอะไรเนี่ย ติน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 มาแล้วมาแล้ว Alpha One Alpha One หน่วย rescue มาแล้วหน่วย rescue มาแล้วดูซิใส่เกราะมาเตรียมพร้อมเลยหน่วย rescue มาแล้ว คือเกราะในเกมไม่ต้องนะทุกคนผมมีเกราะอยู่แล้วนะ <laughs> หนึ่งนาทีครึ่งอีกหนึ่งนาทีครึ่งจะหมดเวลาขอย้ำอีกหนึ่งนาทีครึ่งจะหมดเวลารีบทำภารกิจโดยด่วนรีบทำภารกิจโดยด่วนเรียบร้อยนะทุกคนสำหรับคนแรกนะครับมาเลยขออนุญาตนะทุกคนไม่เอากล่องไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนจากนั้นเราก็จะรีบกลับบ้านก่อนนะทุกคนคือรีบแค่ไหนไม่รู้นะครับทุกคนผมรีบขนาดที่ว่าผมบินกลับบ้านเลยนะครับทุกคนดูความรีบของผมนะครับอาดอาดแป๊บเดียวถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนจากนั้นเราก็จะวางเด็กนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหกิ้ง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 เราก็จะเป็นเบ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 นะครับทุกคนอ่ากิ้ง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 เฮ้ยหยุดกิ้งก่อนมึนหัว โอเคเราจะไปช่วยคนสุดท้ายกันนะครับทุกคนอ่าโอ้ผมยังไม่หยุดกิ้งเลยนะทุกคน spinning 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 นี่ลาก่อนลาก่อนน้องหมีน้องหมีลาก่อนนะเฮ้ยมาช่วยอยู่แล้วไอเด็กน้อยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวขอลงมาเดินแป๊บหนึ่งนะทุกคน spinning จนมึนหัวหมดแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ไม่ไหวคือแบบ spinning จริงมาเลยเด็กน้อยคนสุดท้ายไปนะทุกคนเราเตรียมกลับบ้านกันเลยนะครับรอบนี้อุ้ยดึกแล้วนี่ทุกคนแต่เราจะกลัวอะไรครับในเมื่อเราสามารถเบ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 กลับบ้านได้นะทุกคนอ่า นแอนตู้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 แอนถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ถึงไวเหมือนกระพริบตานะครับทุกคนก็กระพริบตาจริงๆนั่นแหละเอาหมุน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 ไปเลยน้องเด็กน้อยนี่นะครับทุกคนและแล้วเด็กทั้งสี่คนแล้วก็พากันหมุนเบเบนะครับเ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 บและแล้วเด็กทั้งสี่คนก็พากันถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนปลอดภัยแล้วนะไอ้พวกน้องหนูอย่างแรกเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอจัดในส่วนของฐานเรานิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทั้งเต็นท์ทั้งอะไรมันบังไปหมดเลยนะครับทุกคนนี่เป็นยังไงทุกคนเพียงเท่านี้ก็จะดูแบบว่าดูโล่งนะครับทุกคนดูแบบว่าโล่งสบายตานะครับทุกคนไม่เกะกะเหมือนตอนแรกแล้วนะครับอย่างเจ๋งเลยนะครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าฐานตรงนี้เนี่ยเป็นฐานที่แบบว่าไม่มีอะไรเยอะมากมายเหมือนคนอื่นเขานะครับทุกคนแต่ว่าก็มีเท่าที่เราจำเป็นแล้วก็ดูไม่รกดูมินิมอลนั่นเองนะครับทุกคนอย่างที่น้องคนหนึ่งใน TikTok เคยบอกเอาไว้นะครับทุกคนไม่ต้องบินให้สูงยังใครเข้านะครับทุกคนแค่บินเอาเท่าที่เรายังบินไหวเอ๊ะแล้วทำไมสว่านบักเนี่ยอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการใช้อำนาจแอดมินใน เก้าสิบเก้า คืนเอาชีวิตรอดในป่าของผมนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนสนุกชอบหรือว่าอยากให้มีต่อเนี่ยผมก็ขอทุกคนเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นพอเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย